มาเด้อกินข้าวจับชายยังไม่เปื่อยเราจะกินก่อน นี่ค่ะ พริกแมงดาปลาป่นค่ะ มีใน Shopee เด้อนี่ หมูทอดนี่ไม่มีนะอันนี้ทอดเอง จับชายก็ไม่มีนะฮะ ผัดผักบุ้ง มา ระวังฮีออกนะ กล้องกูไปทางโน้นพอดีเลย อ่ะกินเลยกินเลย นี่ผู้จัดการนะคนเนี้ย
วันนี้มากินด้วยนะจ๊ะตัวจริงนะฮะที่ไป
ตัวจริง
ไปเม้นในกลุ่มมิจฉาชีพนะ
เออเนี่ยหน้าจะประมาณนี้นะผมจะขาวๆหน่อย
ไปเม้นในกลุ่มมิตรมีคนมาถามว่าตัวปลอม
อืม
ให้ทายที่ว่าคุณแม่จะจับอะไรอย่างแรก
หมู
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
สะเดาค่ะ
<laughs> แต่เดาสิคะ
สะเดาเหรอ
อืม
ตาไปบางใหญ่หนูนะ
อืม
เอามัน
ไม่ใช่จากหลาดให้นางตายทำนั้น
แม่ทำไมมันมานั่งกินอ่ะ
ทำไมเขามานั่งด้วย ตักลาดไหนล่ะนี่ไปกินข้างในไม่ได้นะลูกมาเรียกมันมา
มากินมามาแล้วเดี๋ยวมดขึ้น
กินข้างนอกนี่ล่ะ
เรียกแล้วเรียกแล้ว
มีนะให้มันมา
โอ๊ยอุ้ยหัวเข่าน้ำ
กินแล้ว
ทำไมอ่ะมี่ก็ให้มันมาดิไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
ก๊กเลย
ก็มากินก็มานั่งกินกัน
นั่งกินเลยกินเลย
เรียกแล้ว
เอา
มากันตั้ง
น้ำพริกเหรอ
เปล่าจ้ะ
อยู่กันมาตั้งกี่เดือนแล้วไม่ต้องมา
อืม ตัวอะไร
อายเกรงใจอะไรละ อืม
นี่
ขมสะใจอยู่แค่
อืม
กลัวจะไม่ขมเนาะถ้าไม่ขมจะไม่อร่อยเลย
สะเดาสมัยใหม่ไม่ค่อยขมนะมันหมด
มันเนอะไม่ว่า
อืม
กินแต่ดาวไม่ขมกินไหมวะ กินพักอะไรก็ได้ดิเนาะ แต่ไม่ได้ใส่น้ำมะขามนะขี้เกียจหา <laughs> แต่มีมะม่วงสับเนาะ หลวงโอโบ
กระถินริมรั้ว
อืม
ทางโน้นเก็บมา สาว
เก็บมาแถวแถวห้องหนูเหรอ
จ้ะ
เป็นไงกัน แสบบ่นะ
อร่อยค่ะอร่อย
<laughs> ปากว่าออกมันร้อน
ประชาสัมพันธ์หน่อยจ้ะ
อืม
อันนี้มิตรนะจ๊ะ
อืม
อ่ะ
นี่
นี่ค่ะ
จะสัมผัสระหว่างกินข้าว
ได้สัมพันธ์
มีมิตรนะจ๊ะ
ใช่ไหมครับถ่ายคลิป
ไม่ใช่ไม่ใช่มิตรไมตรีนะจ๊ะ แต่เป็นมิตรฉาจ้ะ
มีผักสะเดาเหลือมาเผื่อด้วย
อืมห่วง
ชอบกินสะเดา
หิว
ไม่รู้ เนาะ
อ๋อหมามาแล้วเด้อน้ำนะลูก อยู่ข้างหลังเนี่ย
เราบางนิด
อืม หมูเป็นไง
อร่อยค่ะ
รสชาติพอดีไหมไม่ได้ชิมเลยทุกอย่าง
พอดีพอดีเลย
อืม
จับฉ่ายก็ไม่ชิมนะเทโบ๊ะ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  เป็นไงจับฉ่ายหรอก
อร่อย อืม
จืดเค็ม
พอดีค่ะ
อ้าว
อืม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 
หมูก็ไม่ได้ชิมนะกะเอาทุกอย่าง
นี่ไม่กินหมูนะแต่กินอ่ะ
อันนี้ชิม
อืม
ชิมนิดนึงที่ว่าจะใส่รสดีเพิ่มเลยเออชิมไปหน่อยว่ะ น้ำพริก กินเลย เยอะเอานะหนู
ได้จ้ะ
ไม่ต้องเกรงใจ ตายเอ้ย
หนูเรียกแล้ว
ไอ้ยังมาหิวอ่ะ
หนูว่าลูกมันงอแงบอก
ไม่นั่งเกรงใจอะไรอยู่กันมาตั้ง
อืม
หนูว่าลูกมันงอแงบอกมากินข้าวไม่ได้อ่ะ
มันเกรงใจมันอายมัน มันเจียมตัวน่ะ
มาเร็วมา
น่ารัก
หืม มามา
กินข้าวมาลูกมาแล้ว
มาลูกมา
สวัสดียังมามอง
ชุดก็สวยกินข้าวได้ไหมโอ้ระวัง
โอ้ยหมอโอ้ย
ระวังลูกอุ้ยหมอร้อน
ระวังลูก สยองขวัญ
มาทางนี้ เอาตะเพียนหันไปทางนู้นไป หนู ตะเพียนหันทางนู้นเดี๋ยวหลานไม่โดน
มานั่งกับป้าเออไม่หิวก็นั่งลง
ไม่หิวไม่ต้องกินลูก
ไม่หิวนั่งเป็นเพื่อนกันเฉยๆลูก
อืมไม่หิวก็นั่ง เนี่ย
อืม
น้องเพื่อนแม่ไปลูกไป
ลบมา
ชุดสวยเริ่มกิน
อืม พี่นุ่มบอลเหรียญน้ำได้คำบอกกิน
กินเลยลูก
อ้าวช้อนกูว่าใจกูได้ช้อนเบี้ยวด้วยนี่
เออเป็น เป็นหนักขวาเลยเนาะ
หนูช้อนฉันจะเป็นกระทงดิ ช้อนพิการ
ใครล่ะฮึทั้งบังอาจหยิบ
ยิบเอง แต่ว่าเป็นกระทุงดีนะกรอกเข้าปากไม่เลอะดีนะปาก
โอ้ยล่ะแซ่บ
โอ้
เขาต้มให้
แหลมเลย
ว่าหวางเลยไหมแม่
หมูละ ต้มหมู
ว่า
นั่งดีๆอ่ะ
เดี๋ยวจะทำ
โอ้
อาหารขายเด้อ รอสั่ง
รอสมัครก่อน
เดี๋ยวเราสมัครก่อนจะทาง ShopeeFood นะ
พัดสมาธิอะไร
จับที่สวด
ทางช่อง ShopeeFood
คน
โทรสั่งนะแบบมอไซค์ก็มารับเลยมารับเลยอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
ไทยลูกคนไทยลูก
จ้ะ
ก็มันเลย เริ่มบอก อืม หมูก็เปื่อยระดับหนึ่งอะนะ กำลังกิน
มันทอดปะ อืม ใส่กระหมูต้มนี่ก็ได้
มื้อนี้กินไปเถอะโจ
กินพี่หนูกิน อร่อย
พี่ตัวกินแต่ผักกับน้ำพริก
อืม
กินนะ
มันกลิ่นหมูทำให้เราเป็นหรอ
แต่แต่ไม่กินหมู
แถวห้างบอก
กินนะไม่กินพี่โนไม่เล่นด้วยเด้อ
กินแต่อะไร
หมี
อืม
เฮ้
อยากจะบอกพี่โนเลย
ย คลิปนี้ต้อง
กินแต่หมี่นะแต่แต่ไม่กินหมูกินแต่หมี่
เซฟ
คลิปนี้ต้องแท็กแล้วล่ะ
เอ้ย
แท็กได้ไหม
จับได้ไหม
อืม
อืม
คลิปนี้ต้องแท็กหมูหมี
แบกหมูผิดคนอีก
โซดามาลูกอ่ะ
ค่ะอืมค่ะ
มีหมูทอดกับมีลูกอร่อย
กินไหมคะ
ยายแหลมทำ
ซอยหัว บ่หิวบ่
หมูผัดผักบุ้งเป็นไง
อร่อย
นั่งดีๆก่อน
อืม
พัดกระหมาดก็ได้พัดกระหมาด
อืมอืม
ตัวอะไรลูก
อะไรลูก ตัวอะไร
ชิซุกะ จักไหม
สุก
ชิซุกะ
ผักบุ้งปลอดสารธรรมชาติปลูกเองเนี่ยหนูดูดิ มันยังไม่ ยังสดอยู่เลยนะ
จ้ะ
พักยังมันยังไม่ขาวเลย
อยู่ในตู้เย็นก็ เป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์ด้วยนะ
อยู่ได้นานใช่เพราะมันไม่มีสารอะไรเลย
ไม่ใช่หรออ่า
อืมได้เลยกับพี่โน
ของที่ปลอดสารมันอยู่ในนานสังเกตดูนะคะ
ถูก
ถ้าเน่าเร็วๆอ่ะคือมีสาร
ค่ะไม่เป็นไรนะ ไม่หิวไม่เป็นไร
อืม มืดกินได้จืดๆอืม
อะไร
ยายแหลมซื้อมึกไข่มานะ แล้วเดี๋ยวจะต้มมันนะ ต้มน้ำดำ มันชอบกินใช่ไหม
ค่ะ
โอเคหนูกินเถอะลูก ตูน
เอาบ้านไหนค่ะ